ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจแต่ขอให้มึงรู้ไว่าถิดว่าวาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้วแถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะถ้าไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้ไม่ไหวไหมไม,ไม่ไหวอะไหวก็ดีแล้ว ไม,ไม่รู้ใช่ไหมว้าไหวเขาต้องหาความว่างไงน้องรอพี่แป๊บนิดเดียว,วเดี๋ยวกูวมาไม่ได้แดดกูล็อกไม่ขนามือพี่เลยทีหลังเขาเก่งวันนี้หน่อยนะ พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ